ไม่ได้ครับพี่น้องครับ สรุปแล้วก็คือ ใส่เข้าไปกับเล็กแล้วนะครับ พอปลดให้มาเป็นเกียร์ว่างนะครับใส่สายใส่อะไรเข้าไปแล้ว ก็ยังไม่สามารถที่จะ ผลักให้เป็นผลักเข้าเกียร์อื่นได้ครับคือผลักเข้าไปแล้วก็ติดเลย นะครับผม น่าจะอยู่ที่สายเกียร์แล้วล่ะน่าจะเป็นที่สายเกียร์แล้วทีนี้ นะครับเนื่องจากว่าเล็กสจวต บอกสายไม่ได้ ไปซื้อมาแล้วพอไปแปลงสายแล้วนี่มันยังไม่ได้อีกนะครับ เดี๋ยวรอ สรุปแล้วเล็กไปตามพี่เสาอยู่ครับ ไปตามพี่เสาเพราะว่าพี่เสาแกขับรถให้กับ นายกอยู่ครับ งานนี้ ไม่จบครับผม ไม่เสร็จไม่เสร็จ ต้องมาลุ้นกันนะครับ เมื่อกี้ผมก็ขึ้นลองแล้วปกติแล้วเนี่ย เกียร์มันต้อง ถ้าเป็นเกียร์ว่างมันต้องอยู่ตำแหน่งอย่างนี้ครับเนี่ยต้องอยู่ในตำแหน่งอย่างนี้นะครับมันก็จะมี ช่วงให้เตะหน้าหลังใช่ไหมครับตัวล็อกกันเลยเตะหน้าหลังนี่ นะครับมันก็จะเลยอย่างนี้มันจะกันอย่างนี้นะครับนี่ตัวล็อกกันเลยนี่ ที่เป็นเดือยขึ้นมาอย่างนี้นะครับเห็นไหม แต่ทีเนี้ยพอผมกับเล็กสจวตใส่เข้าไปแล้วเนี่ย พอตั้งนะครับ พอตั้งตัวนี้ปุ๊บ พอใส่สายเกียร์ปุ๊บเกียร์มาอยู่อย่างนี้เลย พอเกียร์อยู่อย่างนี้ปุ๊บมันถามว่า มันไม่ได้อยู่ในตำแหน่งว่างอย่างเงี้ยเนี่ยถามว่ามันโยกมันก็โยกได้ เป็นว่างได้เหมือนกัน นะครับ แต่มันต้องอยู่ในตำแหน่งนี้เพื่อที่ เวลาเราใส่เกียร์บนตรงล็อกเสร็จหมดปุ๊บเราก็จะผลักไปเข้าเกียร์หนึ่งได้เข้าเกียร์ถอยได้ถูกไหมครับ แล้วก็ปลดถอยกลับมานะครับ ก็ผลักขึ้น2นี่ฮะผลักขึ้น2ขึ้น2แล้วก็ ตบมาก็เป็น3นะครับ3ลงล่างก็4นะครับแล้วก็5แล้วค่อยมา6อย่างเงี้ยนะครับ มัน แต่นี่มันพอใส่สายเกียร์เข้าไปแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนี่ มันผลักไม่ได้นะครับ ผลักไม่ได้เลย ก็ เหนื่อยครับเหงื่อแตกโซกเลย อยู่กับเล็กสจวต2คนเมื่อกี้เล็กสจวตก็เลย วิ่งไปดูพี่เสาก่อน นะครับ ส่วนผมก็น่าจะเอารถเข้าไปจอดในบ้านก่อนแล้วกัน นะ เดี๋ยวรถไปเก็บก่อนครับ อ้าว ขึ้นเนินไม่ได้อีกชัน โอ้ชันเกินครับ สงสัยต้องถอยหลัง สงสัยต้องถอยหลังก่อน ตรงนู้นมันชันครับล้อมันลอย ถอยเข้าไม่ได้ อ้าว ผมน่าจะเข้าซอกนี้แหละ อยู่ในซอกเลยนะ เดี๋ยวให้เถ้าแก่จอดนอกๆแล้วกัน เพราะเถ้าแก่ขยับบ่อย เดี๋ยวเอามะขามไปให้ยายก่อน ให้ตายายด้วงกับตาแพงก่อน ไม่รู้ไปไหนหมดแล้ว นึ่งข้าวอยู่หลังบ้านแน่เลยนะครับ อันนี้ครูเยเมื่อกี้เอากระบะออกไปนะครับ ไปไหนหมดไม่รู้ อยู่หลังบ้าน ทำอะไรกันนะ ทำอะไรกันนะ
นอนดูการ์ตูน
นอนดูการ์ตูน ตาตา
ได้
แล้วตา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 ไปไหนมา
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน แล้วแม่เอ๋ไปไหน
มาค่ะ มาขังก็ยายด้วยมีด้วย
โอ้เดี๋ยวเอามะขามให้ยายด้วง ครับตาตา อยู่กับพี่อิง
อยู่กับพี่นี่
อยู่กับพี่อิง อันนี้ก็คุณปู่ครับคุณปู่ไม่ได้กระดิกไปไหนเลยครับ อันโน้นก็รถจานโอ จอดสนิทเลยรถจานโอ ให้ล่ะ เอา
เนี่ยข้าวหวาน
คำหวาน
น้องเอ๋ชื่อมาหวานโล
โอ้
เมื่อขอเค
แวะเสืออยู่โคราช
อันนี้ก็
200ซื้อมาให้กิน
มากับข้างพี่
มาโคราชสวนกันกับเสียวุฒิ เสียวุฒิไปผมมาสวนทางกัน
พูดไปไหน
ไปพาเตยไป ไอ้แรงงาน ไป ยื่นเอกสารต่อเอกสาร ต่อให้แนทมั่งน้ำมั่งเพื่อแนทมั่งน้ำเพราะว่าเห็นว่าแต่งงานแล้วสิได้พากัน ไปจักสิได้ไปย่ามใดแล้วเนาะ ครับเฮ็ดหยังกิน
คือเนี่ยง่วงมาโลหนึ่ง้
โอ
หรือออม
สิออม
กับปลาหมึกโลหนึ่ง
คุ้มเฮ็ดจังไดก็บ่ได้ แมวยักษ์พี่น้อง แมวยักษ์ เพิ่นกำลังหยอกกันกับเอื้อยเพิ่นอยู่หั่นเนาะเอ้ย เฮ้ย สงสัยคันแม่น ว่าแล้วกัน นอนในปิกอัพก่อนมื้อแลง <laughs> เดี๋ยวพาไปดูคุณปู่ครับ ปู่ทวด ปู่ทวด จอดอยู่นี่มาว่าเป็น2 เดือน 3 เดือนแล้วบ่นี่ ไม่กระดิกเลย ไม่ไปไหนเลยด้วยนะได้ข่าวว่าไปขนย้ายรถเกี่ยวให้เขา ไม่รู้ได้ขนหรือเปล่านะครับ นี่ ฝาข้างรถไถยันมามาอยู่นี่ โอ้เรเดียนด้วยยาง ใส่เรเดียนเลย ก็คุณปู่นี่ก็ยังน่าจะยังสตาร์ทง่ายอยู่เหมือนเดิมมั้งเนาะ โอ้ เอ้า นี่พัดลมใครพัดลมทอทงหรือพัดลมจานโอไม่รู้นะครับตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นของจานโอพัดลม ฝุ่นครัก ลูกเกียร์รถเสียท็อปก็ยังอยู่นี่ เดี๋ยวไปดูรถจานโอดิทำไมไม่กระดิกไปไหนเลยบ่มาเลยบอกโอมือนี่ นี่ครับ นี่รถกลายเป็นรถประจำตำแหน่งจานโอแล้ว <laughs> เครื่องนอนก็อยู่นี่ครับ แต่ว่าคนนี่น่าจะหลังจากที่เดินทางมาเหนื่อย ยังไม่มานะครับ อุปกรณ์อู้ทวดก็ยังจอดอยู่นี่ครับคุณทวด เจ้าของเขานี่ทิ้งไปเลยมั้งเนี่ย พื้นที่ก็หลังจากเอาสต็อกหินออกนะครับ สต็อกลูกลังออก ดูโล่งไปเลยครับ ดูโล่งดูกว้างไปเลยนะ ดูที่ว่าสต็อกลูกลังข้างในก็ยังเหลืออยู่นะครับ เหลือไม่เยอะ เหลือพอให้คนมาซื้อได้นิดๆหน่อยๆนะครับผมอันนี้เขาเสื้อเผาแห้งกริบเลย ของผมนี่ตอนนี้เปียกเยิ้มเลยครับ สงสัยต้องมุดเข้าไปขันดูครับว่าทำไมมันเยิ้มขนาดนั้นนะครับ ไม่ไหวเลย นี่ก็อยู่ที่โทหนึ่งนะครับ บ้านกุเย ยังไม่ได้เลยครับอินดี้แก้ไขยังไงเนาะจอดมาหลายวันแล้วครับ เสตินน่าจะเอารถฟอร์ดไปนะครับ น่าจะเอาฟอร์ดไปเพราะรถน้ำมันก็อยู่นี่ ครับ รถตู้ นี่ กระจกมองข้างที่ผมส่งมาให้ ก็คือบานนี้ นะครับบานนี้ ถ้าเบิกใหม่ก็ตกอยู่ที่ 2,000 มั้งครับ 2,000 นิดๆนะครับของแท้ นี่ได้ข่าวว่าตัวนี้นี่ FC ยกให้ FC เป็นของฝากมาให้ นะสลิง ยางเส้นนี้ทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมมันกร่อนๆแบบนี้เนี่ยยางใหม่นะ แต่มันดูกร่อนๆ ก็คงต้องรอนะครับ รอว่าเล็กสจวตจะไปตามช่างมาได้ไหม นะไม่รู้ว่า ช่างจะมาให้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าอินดี้ก็จอดเป็นพิพิธภัณฑ์อยู่ตรงนี้มา4 วันแล้วครับ ปาเข้าไปวันที่4แล้ว นะเขาเริ่มทำงานกันตั้งแต่วันที่3ที่4นะครับ5 6 7แล้ววันนี้ก็วันที่8เข้าไปแล้ว7วันนี้วันที่7เข้าไปแล้วนะครับ ก็4 วันนะครับ จองแต่วันที่3ก็วิ่งงานนะทำงานมาแรกวันที่3ก็3 4 5 6 7นะครับ3 วัน 4 วัน สรุปแล้วก็ยังไม่ได้ครับยังไม่ผ่านเลย เอาไงดี นะครับ ก็หมดไปก็ เฉพาะชุดเกียร์น้ำมัน เกียร์นะครับชุดเกียร์น้ำมันเกียร์นี่ก็ หมดไปจะ 8,000 ละ 7,000 กว่าบาท โอ้โห นี่รู้เลย มือแมคโครครับ โดนฟันแมคโครแน่นอนอย่างนั้น นี่โดนฟันแมคโครครับรู้เลย เป็นร่องฟันแมคโครหมดเลยนี่ <laughs> พื้นกระบะก็บางหมดแล้ว มาโดนรอยมือแมคโครขูดอีกชวดจวดใช่หมดเลย นี่รอยมือแมคโครหมดเลยนู่น นี่ครับ มีแต่รอยเป็นรูปฟันแมคโครเลยนะ นี่ก็โอ้โหโดนเข้าไปอีกหนึ่งหลุมขาดอีกแล้วนี่เห็นไหม เนี่ย มีแต่รอยมือแมคโครหมดเลย พื้นทะลุหมดนะครับ ถ้า คนขับแมคโคร เกาไม่ดีนี่เห็นไหม เรียบร้อย ไม่เหลือ อย่างนี้ไม่เหลือ อ่ะมารอลุ้นกันครับว่าเล็กสจวตจะ ตามช่างมาได้ไหม นะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันต่อคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เฝ้ารถไปก่อนเด้อ อย่าให้ มีใครมา กิ๊กนู่นกิ๊กนี่ไปเด้อ นะ นี่แหละ บ๊ายบายครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ